อี พี นี้นะคะจะเป็นการดำเนินการแบบสุดท้ายก็คือการหารจำนวนเต็ม เราจะนำจำนวนเต็มสองจำนวนขึ้นไปมาหารกันนะคะ โดยที่ตัวข้างหน้าเราเรียกว่าตัวตั้ง และอันนี้ก็คือตัวหาร และดูซิว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ จำนวนเต็มบวกหารด้วยเต็มบวกแล้วได้อะไร เต็มบวกหารเต็มลบแล้วได้อะไร เต็มลบหารเต็มบวกแล้วได้อะไร เต็มลบหารเต็มลบแล้วได้อะไร นักเรียนรู้ไหมคะว่าการหารเป็นอย่างไร จริงๆการหารเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณนะคะ อ่ะดูจากรูปประโยคถ้า a b เป็นจำนวนเต็มใดๆ และ b ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้ามีจำนวนเต็ม c ที่ทำให้ b คูณ c แล้วได้ a นะคะ กล่าวอีกอย่างหนึ่งได้ว่าถ้า a หารด้วย b ก็จะเท่ากับ c หรือมองกลับกันนะคะ เห็นไหม ถ้าตัวนี้คูณกันก็จะได้ตัวตั้ง เราเรียก a ว่าตัวตั้ง b ตัวหาร และ c ผลลัพธ์ ผลหารนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา b กับ c มาคูณกันจะได้ตัวตั้ง งั้นเขาบอกว่าจงหาผลหารระหว่าง ยี่สิบสี่ หารด้วย สาม เราก็ต้องพิจารณาว่าอะไรคูณ สาม แล้วได้ ยี่สิบสี่ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น แปด คูณ สาม แล้วได้ ยี่สิบสี่ ไม่ได้ตัวตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าหารออกมาผลลัพธ์ก็คือ แปด นั่นเองนะคะ พอมองออกไหม ทีนี้เราดูว่าความสัมพันธ์ของการหารมีความสัมพันธ์กับการคูณนะคะ จากหัวข้อเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนบวกหารจำนวนบวก ก็จะได้จำนวนบวก เพราะอะไรคะ คูณ จำได้นะ จำนวนคูณ อ่ะ จำนวนบวก คูณกับจำนวนเต็มบวก ได้จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบ แล้วได้เต็มบวก เพราะฉะนั้นลักษณะเดียวกันค่ะ งั้นถ้าหาร เห็นไหม ถ้าจำนวนประเภทเดียวกัน หารกันจะได้จำนวนเต็มบวก ถ้าต่างประเภทกันก็จะได้เต็มลบนะคะ ได้เครื่องหมายลบ จริงๆ ตรงนี้อาจไม่ใช่จำนวนเต็ม อ่ะ ถ้าคุณครูถาม ห้า หารด้วย สอง ได้อะไรคะ ได้ สองจุดห้า เห็นไหม ตัวนี้ไม่ได้จำนวนเต็ม โอเคไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูหมายถึงค่าที่ได้นะคะ เป็นค่าบวกกับค่าลบ มาดูกันว่าเราเขียนอยู่ในรูปของค่าสมบูรณ์โดยการหารโดยการใช้ค่าสมบูรณ์ยังไงนะคะ เห็นไหมจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวกได้เต็มบวก เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถได้ออกมาเป็นค่าบวก โอเคไหมคะ ใครจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ บวก เขาบอกให้เอาค่าสมบูรณ์ หารด้วยค่าสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไร ยี่สิบสอง หาร สิบเอ็ด อันนี้คุณครูเขียนที่มาให้ดูเฉยๆนะคะว่า เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่เครื่องหมายก่อน เราก็จะได้ไม่งงนะคะ งั้นอันนี้ได้ออกมาคือ สอง งั้นเราพิจารณาค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด คูณ สอง แล้วได้ ยี่สิบสอง นั่นเอง งั้นผลลัพธ์ของเราคือ สอง ได้ไหมคะ งั้นอะไร คูณกับ สอง แล้วได้ สี่สิบแปด นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ หรือเรามองอีกทีก็คือ สี่สิบแปด หาร สอง อันนี้ได้ค่าบวกแน่ๆ ถูกไหม ได้ออกมาก็คือ ยี่สิบสี่ งั้นอันนี้ก็คิดว่าอะไรคะ ตัวอะไรคูณ สาม แล้วได้ สิบห้า โอเคไหมคะ งั้นอันนี้ก็เติมว่าอะไร สาม อะไรคูณ สาม แล้วได้ สิบห้า ได้ ห้า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือได้ค่าบวกเนาะ แล้วก็ได้เป็น สิบห้า หาร สาม แล้วได้ ห้า งั้นอันนี้ก็อะไรคูณ แปด แล้วได้ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ อะไรคูณ แปด แล้วได้ตัวตั้ง โอเคไหม งั้นอันนี้ก็เติมอะไรคะ เติม สาม เนาะ เพราะฉะนั้นผลหารก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ หาร แปด แล้วได้ สาม ลองดูใหม่ อย่างนี้เป็นจำนวนเต็มลบหารเต็มลบนะคะ ในที่นี้คุณครูให้ออกมาเป็นจำนวนเต็มก่อนเนาะ คุณครูหารลงตัวทั้งหมดนะคะ แต่ต่อไปหนูจะต้องรู้แล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องออกมาเป็นจำนวนเต็มนะคะ อ่ะ จำนวนเต็มลบหารเต็มลบ หารได้ออกมาเป็นอะไร ลองมาคิดสิ ลบสิบเอ็ดคูณอะไรแล้วได้ ลบหนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หารลบคูณอะไรถึงจะได้ลบคะ ต้องเครื่องหมายต่างถูกไหม เพราะฉะนั้นจะต้องคูณด้วยจำนวนเต็มบวก อันก็เป็น สิบเอ็ด ถูกไหมคะ หารผลหารของเราได้ค่าบวกแน่ๆ เอาค่าสมบูรณ์ถูกไหมคะ หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ สิบเอ็ด ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด นั่นเอง ได้ไหมคะ อยากให้นักเรียนเขียนเหตุผลให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นลบแปดคูณอะไรแล้วได้อะไรคะ ลบสี่สิบแปด ตัวตั้งเห็นไหม หารลบแปดคูณกับ ต้องเป็นจำนวน บวก ถูกไหมคะ งั้นแปด คูณหก ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไรคะ สี่สิบแปด หารแปดได้ หก นั่นเอง อ่ะอะไรคูณกับลบสี่แล้วได้ลบสิบหกงั้นก็เติมเป็นอะไรคะ อะไรคูณลบสี่แล้วได้ลบสิบหกนั่นก็คือผิดที่เนาะลบสี่คูณอะไรแล้วได้ลบสิบหกก็สี่นั่นเองนั้นผลลัพธ์ก็คือสิบหกค่าสมบูรณ์ของสิบหกลบสี่ได้สี่โอเคไหมคะ อันนี้ก็จะได้เป็นลบสิบสองคูณอะไร แล้วได้ลบยี่สิบสี่นั่นก็คือต้องคูณค่าบวกนะคะ ถึงจะได้ออกมาเป็นค่าลบ ก็จะได้เป็นบวกวงเล็บยี่สิบสี่หารด้วยสิบสองได้ออกมาเป็นสองนั่นเอง อันนี้คือค่าสมบูรณ์ข้างในนะคะงั้นเวลาเราใส่เครื่องหมายเราดูก่อนว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ล่ะ บวกหารลบก็จะได้ลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆหนูอาจจะเขียนลบอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วก็อะไรคะ ค่าสมมูลของหกสิบสี่หารด้วยค่าสมมูลของลบสี่โอเคไหมอ่ะลองพิจารณาเหตุผล ลบสี่คูณอะไรเราได้ค่าบวกค่ะงั้นเราเรียนการคูณไปแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนลบต้องคูณกับจำนวนเต็มลบถึงจะได้เต็มบวก โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นลบแหละสิบหกถูกไหมคะสี่คูณกับสิบหกถึงจะได้หกสิบสี่เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของมันก็คือลบสิบหกนั่นเอง ถ้านักเรียนเขียนในลักษณะของค่าสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมเครื่องหมายลบนี่คือของมันอยู่แล้วนะคะ และข้างในหารกันได้สิบหกโอเคไหม อันนี้คือเหตุผลนะคะอันอันนี้เหมือนกัน ตัวตั้งคือสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็คูณอะไรออกมาแล้วได้สี่สิบแปดลบสิบสองคูณอะไรแล้วได้สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นคูณอะไรคะ ลบสี่ถูกไหม แต่ถ้าเราจะเขียนงี้ก็คือใส่เครื่องหมายลบไว้ก่อน คือรู้แล้วว่าได้ผลหารเป็นลบนะคะ และเอาค่าสมบูรณ์หารการลบอ่าพอได้ออกมาเป็นลบสี่อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวตั้งคือหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวหารคือลบสิบเอ็ด หารอะไรคูณกับลบสิบเอ็ดแล้วได้ลบ อ่ะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพราะฉะนั้นได้เป็นสิบสอง ถูกไหมคะ นะคะ เราเขียนเป็นลักษณะค่าสมมูลก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสอง หารด้วยสิบเอ็ด ได้เป็นลบสิบสองอ่ะ อันนี้ต้องเป็นลบเนาะ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ อันนี้ก็จากอะไร จากลบห้าคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นค่าลบถูกไหมคะ ก็เติมลบห้าถูกไหม มีค่าสมมูลของ ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า ค่าสมมูลของลบห้าก็คือ ห้า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็นลบห้าเช่นเดียวกัน โอเคไหม ต่อไปเป็นการหารด้วยจำนวนเต็มลบหารด้วยเต็มบวกนะคะนั้นจะได้ออกมาเป็นค่าลบ นั้นเหมือนการคูณค่ะ ตัวต่างกันถูกไหม จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลบนะคะ นั้นก็เข้าใจที่มาเนาะ สามคูณอะไรแล้วได้ลบแปดสิบเอ็ด แปลว่าต้องคูณด้วยจำนวนอะไรคะ ลบถูกไหม ตรงนี้ก็คือ สาม สอง หก สาม เจ็ด ถูกไหมคะ หรือหนูจะมองในลักษณะของการหารแบบค่าสมบูรณ์ก็ได้ ตัวนี้ได้ออกมาเป็นค่าอะไรลูก ลบหารบวกได้ลบนะคะงั้นข้างในคือค่าสมบูรณ์ของลบแปดสิบเอ็ดหารด้วยค่าสมบูรณ์ของสาม อันนี้คือเขียนที่มาให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหัดเขียนเนาะ เพราะฉะนั้นได้ลบแปดสิบเอ็ดหารสามก็ได้เป็นลบยี่สิบเจ็ด อ่ะ แต่ถ้าดูเหตุผลค่ะ ลบสิบสองหารสิบสองแล้วได้อะไร ได้แน่ๆคือค่าลบถูกไหม อ่ะ ข้างในก็เอาค่าสมมูลของลบสิบสองหารด้วยสิบสองก็จะได้เป็นลบหนึ่งนั่นเอง ถ้าเรามองเหตุผลก็คือ สิบสอง คูณกับอะไรคะ คูณกับอะไรแล้วได้ลบสิบสอง งั้นก็คูณด้วยอะไรคะ ลบหนึ่งเนาะ เพราะว่าบวกคูณลบจะได้ลบนะคะ ต่อไปลบห้าสิบสี่หารหกลูก หารหกคูณอะไรแล้วได้ลบห้าสิบสี่ลบอะไรคะ ลบเก้าถูกไหม แล้วเราเขียนก็คือลบวงเล็บค่าสมมูลของห้าสิบสี่คือห้าสิบสี่หารค่าสมมูลของหกคือหกโอเคไหมคะ ได้เป็นลบเก้าอ่ะ ข้างล่างได้ว่าไงคะ ยี่สิบห้าคูณอะไรแล้วได้ลบหกร้อยยี่สิบห้าได้ไหมคะ อันก็คือคูณด้วยลบยี่สิบห้านั่นเอง อันนี้ก็เขียนเป็นเครื่องหมายลบเป็นอะไรคะ ค่าสมมูลของลบหกร้อยยี่สิบห้าคือหกร้อยยี่สิบห้าหารด้วยค่าสมมูลของยี่สิบห้าหารได้ออกมาเป็นลบห้านั่นเอง อ้าว เขียนผิด ลบอะไรคะ ยี่สิบห้า นี่ก็คือจบการหารนะคะ